ล่าสุดค่ะจริงๆแล้วทางด้านของกองทัพเวลาที่กัมพูชาเขาขึ้นมาในเขตอธิปไตยของเราและลักลอบเข้ามาอย่าง745เขาพยายามผลักดันออกไปแต่เรามีเรื่องของการหยุดปะทะกันเนี่ยแหละก็เลยทำให้นะคะเราต้องสูญเสียความได้เปรียบตรงนี้เนิน745เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเนื่องจากว่าทางด้านของน้องนุ้ยมัตติกาไปได้ภาพนะคะมาจากอดีตทหารพรานท่านหนึ่งบอกว่าก่อนเหตุการณ์การปะทะกันล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมทางด้านของกัมพูชาขึ้นมาบริเวณเนิน745ทหารไทยได้ข้อมูลว่ากัมพูชาพยายามเข้ามายึดครองในพื้นที่ดังกล่าวแล้วก็พยายามซ่อมแซมฐานเก่าหรือว่าคูเลตเดิมเนี่ยสมัยสงคราม3ฝ่ายเหมือนจะพยายามทำคูเลตแล้วตัวเองจะยึดไว้ปรากฏทหารไทยค่ะปลายเดือนกรกฎาคมเราเลยขึ้นไปประท้วงนี่มีภาพด้วยแล้วไล่ด้วยเห็นไหมบอกว่าออกไปนี่เป็นเขตอธิปไตยของไทยแล้วผลักดันทหารกัมพูชาออกจากพื้นที่ได้เพราะตอนนั้นมันเป็นช่วงที่เรายังไม่เคยมีการปะทะกันมาก่อนไม่มีการเจรจาหยุดยิงใดๆกันมาก่อนหลังจากนั้นค่ะนุ้ยมติกาก็เลยเอาภาพทั้งหมดเนี่ยไปถามอดีตทหารพรานว่านี่อดีตทหารไทยได้คืนแล้วก็ไล่ทหารกัมพูชาไปปรากฏว่าทางด้านของนะคะเจ้าทหารอดีตทหารพรานก็คือคุณบุญจันทร์บอกว่าภาพนี้มันเป็นภาพที่กัมพูชาพยายามจะขึ้นมายึดเนิน745ซึ่งเนิน745เนี่ยนะถ้าดูพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีประมาณสัก400ไร่แล้วเขาก็พยายามวาดแผนที่ให้เราดูแล้วพอทหารไทยรู้ว่ามันเข้ามายึดเราก็ใช้กำลังพลในการผลักดันออกไปซึ่งตอนที่เราผลักดันออกไปก่อนการปะทะมันฟังแต่หลังปะทะแล้วอ่ะมันไม่ฟังมันกลับขึ้นมาแล้วมันก็ยึดเลยซึ่งจากการประเมินค่าเฉพาะเนินนี้ยึดได้นะเห็นไหมเขียนให้ดูถ้ากัมพูชายึดเนินนี้ได้กัมพูชาจะขนกำลังพลขึ้นมาที่เนิน745ได้4กองร้อย
โอ้โห
และตั้งฐานอยู่ตรงนั้นได้
โอ้โห
ซึ่งเนิน745มีความได้เปรียบยังไงอย่างที่บอกสามารถเชื่อมต่อไปยังช่องบกสามเหลี่ยมมรกตและนี่คือสิ่งที่กัมพูชาพยายามจะทำและล่าสุดที่ลุงตรวจสอบได้คือมันตั้งฐานบริเวณหน้าปากถ้ำหันฝั่งเข้ากัมพูชาเพื่อป้องกันไม่ให้เราตีเข้าถ้ำได้
ไอ้ที่มันขุดคูเลตเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันประมาณ300-400ไร่เลยเหรอพ่อ
แม่นะครับ
โอ้แสดงว่ามันต้องใช้เวลาในการขุดดิ
โอ้ถ้ามันขุดนั่นอีหลีรอเลยครับจนฮอนสนามห่อเลยครับ มันทางไหวได้ครับ
อืม
ตอนผมไปนะแต่ไม่ได้ถ่ายนะมันหมามันเห่าก่อนมันแล่นนะครับ มันแล่นเด้ทีแรกมันไปเบิ้งนะครับไปเบิ้งจอบบึงมันที่คุดคูเลนนี่แหละครับ
อืม
ไปจอบบึงทางทหารพรานเป็นให้ผมไปจอบบึงนะครับคุดคูเลนแต่ว่ามันแล่นบัดนี้มันถังมันแล่นนะครับก็ไปรอบไม้รอบสองเลยแต่ว่า
โอ้ปีนี้ใช่ไหมเนี่ยที่มันจะขุดสนามฮอเนี่ย
แม่นปีนี้เด้พอเลยถึงปีนี้เด้ครับนี่
ก่อนลบหรือหลังลบ
ตัวนี้ก่อนหลบนะครับ
อันนี้มันขุดคู่เหล็ก
นี่
อีท่าไหนให้เขาถึงขนาดตั้งฐานในถ้ำได้อ่ะ
เนี่ยและเป็นข้อมูลที่เรารู้ฮะแล้วคนในพื้นที่ก็รู้ถามว่าคนในพื้นที่รู้ไหมกองทัพรู้ไหมกองทัพก็รู้ฮะแต่ถามว่าทำอะไรได้ไหม
อืม
ณขณะนี้บอกกับคุณผู้ชมตามตรง ทำอะไรยังไม่ได้ฮะ
อืม
เพราะ เศษกระสุนนัดแรกมันยังไม่แตกออกมา
อืม
ถูกไหมแล้วก็ยังไม่มีการที่แบบว่าเขาเข้ามาหึ่มหึ่มหึ่มตามแนวแล้วก็มาวางทุ่นระเบิด แบบนี้อยู่เป็นประจำคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
วันนี้เขมรเองขนอาวุธเข้ามาประชิดแนวชายแดนไม่เกินจริงฮะ วันนี้เขาพยายามแสดงแสนยานุภาพและเขามั่นใจมากนะว่าณขณะนี้ถ้าเขารบอีกครั้งหนึ่งเขาชนะเขาก็รอแค่ไฟเขียวเหมือนกันอุ่นเครื่องนะฮะ
ค่ะนอกจากอุ่นเครื่องคุณผู้ชมยังเตรียมความพร้อมในฐานต่างๆไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะบอกแบบนี้ทหารเขมรกรอกกระสอบทรายเพื่อทำบังเกอร์ทำไปร้องเพลงไปมีขวัญกำลังใจดีสุขสันต์วันหยุดสุดสัปดาห์ทำงานด้วยความสนุกและฐานของเราก็จะเข้มแข็งในการพร้อมรบ
นี่ บ้าน มากระเติมมากระเติมมากระเติม โอเค
น้องผู้ชายเสื้อดำที่เต้นอยู่คนนี้คุณผู้ชมเห็นไหมที่กำลังเหมือนฟ้อนๆอ่ะอันนี้คือเด็กในหมู่บ้านมาส่งของหรือ อันนี้ทหารถ้าทหารนี่เด็กมากเลยนะ
ทหารนะเพราะตรงนี้คือฐานทหารหมดเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
ดู
เอาเด็กขนาดนี้เนี่ยนะมารบ โอ้โหกี่ขวบเนี่ย
ดูฮะ ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าเขาจะเอาทหารอะไรต่างๆเพราะครั้งที่แล้วเนี่ยถ้าตามรายงานของทหารฝั่งบ้านเราคือทหารเขมรตายเป็นเบือเลยนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเขาจะเปิดการปะทะรอบที่สองเขาต้องขนอาวุธเขาต้องเตรียมตัวเขาให้พร้อมแล้วฮะ
ค่ะ
ในการเพิ่มกำลังบำรุงอะไรต่างๆจนสุดท้ายนี่คือคลิปที่เขาไม่หยุดเลย อีกสักคลิปหนึ่งก็แล้วกันทหารเขมรเขาพร้อมมากพร้อมถึงขนาดไหนเห็นบอกว่าใกล้ๆกับทางด้านของภูผีเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม อบอุ่นร่างกายไม่ใช่แค่อบอุ่นในส่วนของอุ่นเครื่อง
อืม
ในส่วนของรถถังอะไรต่างๆวันนี้เขาบอกแถวแถวภูผีภูมะเขือตอนกลางวันตอนเช้าเนี่ยอากาศ
หนาว
ลบนะฮะอากาศแบบร้อนหนาวมาก10
อืม
องศา10 กว่าองศา10 11 12 13 องศาเท่านั้นเอง วันนี้ทหารเขมรบอกพร้อมแล้วอบอุ่นร่างกายก่อนที่จะเดินลาดตระเวนคุณผู้ชมฮะแล้ววันนี้ในแต่ละส่วน พยายามที่จะเติมกำลังขึ้นมา อีกจุดหนึ่งเป็นจุดที่เราสามารถยึดมาได้เหมือนกันเลยฮะเหมือนกับทางด้านเนิน745เหมือนกับเนิน741ที่เขมรกำลังจะยึดมาเนิน745คือก่อนหน้านี้เราขึ้นไปแล้วถูกไหม
ค่ะ
เราไปขับไล่แล้วถูกไหมแต่มันเกิดการหยุดยิงซะก่อน
อืม
พอหยุดยิงซะก่อนเราเลยขับไล่ทหารเขมรออกจากพื้นที่ไม่ได้แต่จุดหนึ่งที่เราภาคภูมิใจและบอกทหารไทยภูมิใจกับจุดนี้มากที่สุดคนไทยทั้งประเทศก็ภูมิใจนั่นก็คือภูมะเขือ
ค่ะ
ปฏิบัติการที่ภูมะเขือฮะคุณผู้ชมวันนี้ทหารไทยเรายึดได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่วันนี้กำลังจะบอกคุณผู้ชมว่า เขมรเอง ไม่สิ้นไร้ไม้ตอกฮะ
อืม
สิ่งที่เขาพยายามจะทำคือตลบหลังขึ้นมาทางห้วยตามาเรีย
อืม
แล้วก็ขึ้นไปที่ภูมะเขืออีกจุดหนึ่งเหมือนกัน
อืม
วันนี้ชาวบ้านชำเมงฮะอย่างคุณบัวปีบอกแบบนี้อยู่ใกล้ๆกับภูมะเขือนะบอกว่าตอนนั้นเองเนี่ยภูมะเขือตรงช่องเขาขาดก็คือห้วยตามาเรียจำห้วยตามาเรียได้ใช่ไหมฮะคุณผู้ชมจุดที่จ่าเทิดศักดิ์เหยียบทุ่นระเบิด PM2
ค่ะ อื ม
และขาขวาขาด วันนี้คุณป้าบัวปีบอกเคยขึ้นไปแล้วบริเวณใต้ภูมะเขือป้าบอกถ้ำมันเยอะ
อืม
ถ้ำมันเยอะจริงๆสมัยสงครามตอนนั้นเองทหารเขมรก็มาหลบอยู่ตรงเนี้ยตรงภูมะเขือเยอะเหมือนกัน ทำให้เข้าพื้นที่มาได้หลายต่อหลายหลายต่อหลายจุด จุดหนึ่งที่เขมรบอกและป้าบอกนะเห็นเขมรทำคือตรงไหนรู้ไหมเขา
อืม
ค่ะ
บอกภูมะเขือมันอยู่ยอดสูง แล้วบริเวณใต้ภูมะเขือคุณผู้ชมฮะมันเป็นผาตัดแล้วมันมีช่องเขาเนี่ยเต็มไปหมดเลยถ้ำเนี่ยเต็มไปหมดเลยวันนี้เขาถึงทำกระเช้าขึ้นมาถึงทำบันไดขึ้นมาตรงภูมะเขือแต่สุดท้ายแล้วเราโดนบอมลงไปฮะพอโดนบอมทีเนี้ยไอ้กระเช้าไอ้บันไดต่างๆที่ขึ้นทางนั้นหน้าผามันขึ้นไม่ได้แล้วไง สิ่งที่เขมรทำคืออะไรเดินตัดตรงช่องเขาขาดฮะคุณผู้ชมแล้วก็จะเข้ามาทางห้วยตามาเรียขึ้นมาตลบหลัง ไอ้ด้านบนเนี่ยภูมะเขือใช่ไหมก็ใช้เขาพระวิหารเพราะไปตั้งฐานทัพอยู่แล้วนี่ตั้งปืนใหญ่อยู่แล้วนี่เอาเคนขึ้นไปอยู่แล้วนี่ ยิงระดมมาและก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเห็นพื้นที่ด้านล่างใช่ไหมฮะห้วยตามาเรียตีอู่ห้วยตามาเรียขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
นั่นหมายความว่านี่คือสิ่งที่เขมรกำลังจะเปิดศึกแล้วกำลังที่จะยึดห้วยตามาเรียจุดสำคัญใกล้กับภูมะเขือเพราะวันนี้ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตบอกภูมะเขือเป็นจุดด่างพร้อยของการปะทะครั้งนี้ของเขามาก เพราะเขาเสียไปและเขาเสียหน้าฮะเขาเลยบอกว่าจุดภูมะเขือจุดเนี้ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่บอกว่าทหารไทยภูมิใจใช่ไหมทหารเขมรก็จะยึดกลับคืนมาให้ได้เหมือนกัน โดยวิธีการแผนของเขาคือตลบหลังขึ้นภูลองฟังเสียงป้าบูปีดูฮะ
ไปพวกยายก็ไปเก็บเห็ดเก็บอะไรนะสมัยก่อนนะเดินไปมันก็เอาสินค้ามาขาย มันก็ยิงปืนข้ามไปข้ามมาพวกยายก็ไปซื้อของมันตอนนั้นเขาก็ ยิงกันเนาะเขมรขาวกับเขมรแดงเขา พวกนี้แหละช่องตาเซนช่องตาเซมแม่ก็ลงไปมันตรงข้ามมาห้วยตามาเลียตรงที่เขาถึงระเบิดนั่นแหละ ด่าอีกทางหนึ่งมันจะลงช่องทางนั้นจะลงง่าย ลงง่ายขึ้นง่ายเพราะว่ามันไม่ได้เนินเนาะมันซักแซกซักแซกไปเรื่อยๆ
กัมพูชาจะ ปีนขึ้นมาภูมะเขือเนี่ยทำได้ง่ายไหมแม่
ไม่ได้แต่มันก็ยากขั้นขึ้นมามันยากแต่มันแอบขึ้นมาคนจะเบียงมา พักนิดพักหน่อยมันได้แต่ว่ายายเคยไปแล้วเมืองเขมรขุดเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องให้มันถึงนี่ไปเรื่อยๆของเขานะเก่งซ้อขนาดยายไปเมืองมันไปเมืองเขมรเนี่ยตรงไปค่ายทหารเนี่ยยายยังไปลงร่องมันมีเดินไปตามร่องเดินไปถึงฐานมันเขาไม่ได้เดินแบบถนนเหมือนเราเขาจะเซาะเซาะพวกนี้เขาเก่งทางเซาะย้อนไข่นี่รับรองว่าไม่พลาด แต่มันมีถ้ำอยู่แค่นั้นแหละมันจะมีถ้ำมันยื่นแล้วก็เป็นถ้ำไปลึกๆโอ้ยหลบได้เยอะ ถ้าทหารไทยเราคิดว่าไม่สู้ทหารไทยเราหรอก แต่ทหารไทยเราต้องเก่งต้องอะไรนะ
นี่ ตอนนี้
ค่ะ
มีคนดูบอกหลายคนบอกนะสูงกว่าภูมะเขือสูงกว่าเนิน745คือ F16 บ้านเรา แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมนี่ก็คือแผนของเขาว่าเขากำลังเสริมคนและก็เติมอาวุธมาเต็มตลอดพื้นที่ภูมะเขือก็จุดหนึ่งภูผีที่บิ๊กกุ้งเคยบอกว่าภูผี100 ศพอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะฮะ
วันนี้มีโอกาสได้คุยกับคุณแม่คูณนะคะซึ่งเป็นแม่ของทหารพรานคนปัจจุบันที่ประจำการอยู่ที่ภูผีค่ะคือล่าสุดเนี่ยทางด้านของลูกชายของคุณแม่คูณเนี่ยกลับมาคุณแม่คูณเล่าให้ฟังว่าสังเกตว่าลูกชายเนี่ยจะมีการได้รับการรายงานเรื่องของกัมพูชาเติมกำลังอยู่ตลอดเวลาซึ่งลูกชายแม่เนี่ยเคยยืนยันนะคะว่าฝั่งภูผีมีรถถังของกัมพูชาประจำการอยู่จริงแล้วก็ใช้ผ้าคลุมเอาไว้ตามที่ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเคยให้ดูเนี่ยแม่จำได้แม่บอกแบบนี้บอกว่าเวลาที่เขากลับมานะจากช่วงที่เขากลับมาพักนอกจากเขาจะยืนยันว่ากัมพูชาเติมกำลังมีรถถังคลุมผ้าจริงแล้วลูกชายยังบอกฉันด้วยว่าให้เตรียมความพร้อมสำหรับการอพยพเอาไว้เสมอแต่ยังไม่ได้บอกว่าสถานการณ์มันตึงเครียดถึงขั้นต้องออกจากพื้นที่นะโดยสังเกตว่าลูกชายเองช่วงที่พักเนี่ยถ้าเขากลับมาบ้านเขาจะค่อนข้างมีความเครียดและต้องเหมือนเตรียมตัวตลอดเวลาที่พร้อมจะถูกเรียกกลับฐานแม่บอกแบบนี้ว่าเอาจริงๆ ทำอะไรสักอย่างเถอะไม่งั้นน่ะตอนนี้มันดูกลืนไม่เข้าคายไม่ออกไงก็ไม่รู้สถานการณ์ระหว่างไทยกัมพูชา
มีข่าวจากผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ไหมแม่ว่าให้เตรียมตัวพร้อม
ก็บอกว่าให้เตรียม ไว้ถ้ามีอะไรผู้ใหญ่บ้านก็จะประกาศบอกอยู่ภูผีนี่แหละเขาก็อยู่ภูผีเขาทำงานอยู่ที่โน่น
ก็คือลูกชายประจำอยู่จุดภูผี
ใช่
และล่าสุดนี้ได้ไปมาหรือยัง
เขาก็มาพัก
แล้วเขาเล่าให้ฟังไหมว่าตอนนี้ภูผีมีรถถัง
แม่ก็ไม่ได้ถามเขานะแต่เขาก็บอกว่าให้เตรียมไว้
รถถังเขาเอาผ้าคลุมไหมแม่ที่แม่เห็น
ไม่เห็นดูเห็น
ใช่ไหม
เห็นเขาเอาผ้าคลุมไว้
กี่คันลูกบอกไหม
คนกำลังทหารเขาเยอะไหม
เขาก็ว่าเยอะอยู่แต่ว่าก็บ่น้ำไม่ว่ามันสู้ให้เฮาบ่ได้ดอก
ใช่ไหม
มันก็สู้บ่ได้ดอก จักว่าสิมาสู้ไอ้หยังดอกเนาะมาอยู่ของเขาจั่งใดของเขาอยู่แม่ว่ามันบ่ประเทศน้อยเฮาก็อยู่ไปเฮาถือกันมันดีแล้วให้ก็ผิดกันธรรมดามันน่าสิเหมือนสมัยสิรบกันเลยเด้เนาะ แม่นบ่มันเจริญเลยเด้หม่องใดก็เลยจะได้แต่ความว่า แม่ว่าเกิดมาแม่ว่าคือว่าสิบ่พ้อสงครามยังมาพ้ออีกอยู่สมัย
นั่นหมายความว่าตลอดเทือกเขาพนมดงรัก เขาต้องการเอาหมดเลยนะฮะแล้วก็เสริมกำลังไปหมดเลยวันนี้ชาวบ้านรู้ถ้าภาษาวัยรุ่นเนาะทุกคนรู้แฟนคลับรู้ ตอนนี้หน่วยงานภาครัฐด้านบนรู้ไหมฮะ และก็น่าจะกำลังทำอะไรอยู่แหละผมว่านะน่าจะมีการแบบเตรียมความพร้อมอะไรหลายๆจุดแหละเพราะวันนี้เห็นบอกว่าบิ๊กเติงเองแม่ทัพภาคที่2ก็ลงพื้นที่ชายแดนต่างๆที่ศรีสะเกษด้วย และก็ลงไปตรวจกำลังพลต่างๆด้วยเพราะหวังว่าณขณะนี้เราก็ต้อง เตรียมในส่วนของถนนหนทางกำลังเสบียงบำรุงต่างๆก็ต้องไปปรับเตรียมความพร้อมเอาไว้ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรฉุกเฉินขึ้นมันจะได้มีความพร้อมในการต่อกรนี่คือจุดของ3จังหวัดแต่อีกจุดหนึ่งฮะขยับมาเรื่อยๆที่สุรินทร์ฮะคุณผู้ชมเห็นบอกว่าปราสาทตาควาย และขณะนี้ยังไม่รู้เลยนะว่าปีใหม่เองเนี่ย คนไทยจะขึ้นปราสาทตาควายได้ไหมแล้วปีหน้าจะขึ้นได้หรือเปล่าสิ่งที่เขมรทำคุณผู้ชมฮะ ที่บริเวณปราสาทตาควายนี่คือภาพเนิน350ใกล้ๆกับทางด้านปราสาทตาควายจุดที่สูงอะเนาะ หนาวฮะทหารเขมรทนไม่ไหวแล้วก็ก่อกองไฟแล้วดูเผาแบบนี้เลยฮะขยงขยะแล้วก็เผาไปหมดนะฮะแล้วก็อยู่ในจุดสูงข่มของเขา ซึ่งเป็นจุดที่เราเคยยึดได้เหมือนกันเท่านั้นยังไม่พอคุณผู้ชมฮะใกล้กันกับปราสาทตาควายเห็นบอกว่ามีการทำบังเกอร์ เสริมบังเกอร์นะฮะซึ่งจุดนี้ห่างจากตัวปราสาทตาควายที่เราเสียการควบคุม แค่ประมาณ30 เมตรเอง นี่เขาทำบังเกอร์เสริมปูนแล้วนะฮะเห็นไหมฮะเอาอิฐบล็อกขึ้นมาแล้ว และเท่านั้นยังไม่พอเห็นบอกว่าทำกระเช้าด้วย และเป็นกระเช้าที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว
ค่ะ แต่กระเช้าเนี่ย ทางภาพของไทยเบอร์มาเรลเวย์เนี่ยได้บอกเอาไว้ว่าเอาจริงๆแล้วกระเช้าภาพที่เห็นเนี่ยอาจจะเป็นกระเช้าที่เป็นภาพเดิมภาพเก่าหรือเปล่าเนื่องจากไทยเบอร์มาเรลเวย์เขาบอกแบบนี้ครับว่าการสร้างกระเช้าเนี่ยจริงๆแล้วเฉพาะของฝั่งตาควายมีตั้งแต่ปี61ปี51ใช่เขาทำมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเขาบอกเสียมรู้หรือเปล่าเขาใช้กระเช้ามาตั้งแต่ปี51แล้วแล้วก็ปี54ที่มีการประทะกันระหว่างไทยกัมพูชาตัวของทหารเขมรก็ใช้กระเช้านี้แหละขนส่งยุทโธปกรณ์ปัจจัยต่างๆกระเช้าจุดนี้กับกระเช้าเนิน350คนละกระเช้ากันนะครับกระเช้าที่เป็นกระเช้าจากที่ราบเขมรขึ้นไปบนฐานทหารเขมรในเส้นทางความสูงชันที่ 360 ซึ่งกระเช้าเนิน 350 จะเป็นกระเช้าใหม่กว่า
อืม
ไม่ใช่กระเช้าที่ใช้ความสูงที่ 250 อันนี้น่าจะเป็นภาพเก่า
อืม
แจ้งไว้อย่างนั้นแต่ถ้าถามว่าในส่วนของการเติมกำลังบำรุงเสริมกำลังหรือแม้กระทั่งจรวด BM 21 ในการเตรียมป้องกันว่าไทยเนี่ยจะกลับมาเอาตาควายคืนไหมทางด้านของชุดปฏิบัติการทหารพลร่มป่าหวายซึ่งเป็นอดีตหน่วยรบพิเศษมีความเชื่อว่าจริง
อืม
เนื่องจากว่าทางด้านนักข่าวของเราค่ะวันนี้เจอกับคุณนิมิต คุณนิมิตแกเป็นอดีตทหารหน่วยรบพิเศษแกบอกแบบนี้ไอ้เรื่องเสริมกำลังที่ปราสาทคณาปราสาทตาควายหลายพันนายแกบอกแกเคยได้ยินอยู่บ้างทหารน่ะเขาก็มีข้อมูลกันบ้างเคยได้ยินนะแต่ก็ไม่รู้ว่ามีข้อเท็จจริงขนาดไหนซึ่งแกบอกแบบนี้ถ้ากัมพูชาเสริมกำลังทหารมามากขนาดนี้คาดว่าจะเป็นการรักษาพื้นที่เพราะกลัวไทยจะไปบุกยึดคืนส่วนยุทโธปกรณ์ต่างๆแกเชื่อว่ายังคงตรึงอยู่ด้านล่างในส่วนที่เป็นพื้นที่ราบสืบเนื่องกันมาจากนี่ไงไอ้กระเช้าที่ทำจากพื้นที่ราบเนี่ยแหละ
อืม ครับ
บอกแบบนี้ว่าเพราะปราสาทมันต้องปีนขึ้นผาสูงชันมันไม่สามารถเอาปืนใหญ่ไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยปืนใหญ่เนี่ยปืนคอเนี่ยจะเอาขึ้นไปไว้ข้างบนแต่ปืนใหญ่อยู่ข้างล่างเลยต้องทำกระเช้าไงจากเหตุการณ์สู้รบที่ผ่านมาจรวดหลายลำกล้องอย่าง BM 21 ก็ถูกยิงจากด้านล่างเหมือนกัน บอกได้คำเดียวเลยนะว่าไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ที่กัมพูชาจะมีการถอนกำลังออกไปยังไงก็เตรียมความพร้อมทั้งหมดเอาไว้พื้นที่ราบและมีกระเช้าส่งกำลังบำรุง
ปราสาทคณาเราเนี่ย
ครับ
คือว่าถ้าแบบว่าตั้งปืนใหญ่ก็ตั้งอยู่ข้างล่างนั่นแหละถือว่าถ้ามันเพิ่มได้ก็มีแต่ปืนคอ
เพราะปืนใหญ่มันขึ้นมาข้างบนไม่ได้
ไม่ได้ครับเพราะมันยังไม่มีเส้นทางมันมีทางครับความคิดของผมผมว่ายังไม่ถอนหรอกครับ
ครับ อาจจะยังอยู่ตรงนั้น
ครับอยู่ตรงนั้นครับ
เขาป้องกันว่าเราจะยึดคืนไหมพ่อก็เลยเสริมกำลังขึ้นมา
ครับผมว่าอย่างนั้นแหละผมว่าเขาจะยึดคืนเพิ่มครับเพิ่มวางเพิ่มแน่นอนครับพวกนี้มันทิ้งระเบิดไม่ได้
ใช่
ไปอยู่จุดไหนมันก็ต้องวางระเบิดนำก่อนนะ
อ๋อ
วางระเบิดนำทางนำหน้าไอ้เสียงทุ่นระเบิดที่มันวางไป